ข่าวด่วนครับทุกคนสำหรับข่าวนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขอพูดบ้างเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นครับกับครอบครัวของน้องครับ ซึ่งต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยจริงๆ และอุ๋งอิ๋งยังเผยอีกว่านะครับทางด้านพ่อเอกแล้วก็แม่หน่อยเนี่ยก็ไม่สบายใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าประเด็นดังกล่าวครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสมองว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องจริงๆครับทุกคน แล้วก็คนที่ชอบเอามาเป็นประเด็นดราม่าเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ไม่ประสงค์ดีซะมากกว่านะครับทุกคน ซึ่งอุ๋งอิ๋งก็เผยว่าน้องค่อนข้างที่จะเป็นห่วงความรู้สึกนะครับทางด้านครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อเอกแม่หน่อยครับทุกคนสังเกตดูเอาว่าวันนี้เราไม่เห็นพ่อเอกเนี่ยโพสต์คลิปวิดีโอเลยครับ คิดว่าพ่อเอกนะครับก็คงจะคิดมากเช่นเดียวกันครับทุกคนเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น อุ๋งอิ๋งเผยนะครับว่าไม่ว่าจะเปิดไปช่องทางไหนเนี่ยก็เจอประเด็นนี้แล้วก็มีคนมาต่อว่าพ่อเอก มาต่อว่าพี่หมอนอิง มาต่อว่าคนรอบข้างครับ ซึ่งน้องเนี่ยวันนี้ก็เผยว่าอุ๋งอิ๋งก็อยากจะพูดบ้างนะ เพราะว่าก็ อ่าเป็นเรื่องที่เกิดกับครอบครัวจริงๆน้องไม่ได้อยากจะออกมาพูดอะไรเลยนะครับ แต่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าใจครับทุกคนกับหัวอกของคนเป็นลูกนะครับทุกคนซึ่งต้องบอกได้ว่าเนาะเวลาที่เราเนี่ยเจอพ่อกับแม่เราโดนดราม่าครับทุกคนหัวอกคนเป็นลูกก็ทนไม่ได้เหมือนกันแหละครับทุกคนอันนี้อุ๋งอิ๋งยังว่าน้องยังพูดแค่นี้น้องยังออกมาพูดแค่นี้ในไลฟ์สดนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยถ้าเป็นอุ้มอิ่มนะอุ้มอิ่มอาจจะแบบว่าตามไปถึงบ้านเลยก็ว่าได้คนที่เขาชอบมาดราม่าคนที่มาสร้างประเด็นเนี่ยครับทุกคนทุกคนนึกนึกถึงใจเขาใจเรานะครับน้องก็เป็นคนคนหนึ่งเป็นสาธุชนคนหนึ่งที่มีหัวจิตหัวใจนะครับแล้วก็น้องเนี่ยค่อนข้างที่จะรักครอบครัวนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วลูกกตัญญูครับทุกคนไม่ว่าพ่อแม่จะเจอดราม่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับอุ๋งอิ๋งออกมาปกป้อง เองเลยนะครับคือถ้าเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวเนี่ยอุ๋งอิ๋งคือสู้ตายเด็กผู้หญิงคนนี้เข้าใจจริงๆครับเข้าใจน้องมากๆเกี่ยวกับประเด็นนี้ครับ ถ้าเกี่ยวกับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งไม่ปล่อยไว้น้องสู้นะครับคือซึ่งชีวิตเขาสู้มาด้วยกันนะครับทุกคนทั้งพ่อเอกแม่หน่อยแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาสู้ชีวิตมาด้วยกันครับจากชีวิตที่เคยลำบากมาก่อนทีเนี้ยพอครอบครัวน้องโดนผลกระทบโดนวิพากษ์วิจารณ์แบบเสียหายๆครับทุกคนน้อง คือถ้าเป็นเราเนาะเราก็ทนไม่ได้เหมือนกันนะทุกคนหรือว่าทุกคนคิดยังไงอุ้มอิ่มคิดว่าถ้าเป็นเราถ้าเป็นทุกคนเนี่ยทุกคนก็คงจะ ทนไม่ได้เช่นเดียวกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับอุ้มอิ่มก็มองว่าแบบนั้นนะครับแล้วก็วันนี้ส่งกำลังใจไปให้น้องครับอุ้มอิ่มก็ได้มีการคอมเมนต์เข้าไปบอกน้องครับนะในทางไลฟ์สดของพี่แองจี้ในขณะที่กำลังแต่งหน้าอยู่นะครับวันนี้น้องก็บอกว่าอยากถ้าอยากตัด อ่าคลิปหนูก็ตัดเอาไปลงเลยหนูพูดความจริงนะครับซึ่งคือขอพูดบ้างเถอะอะไรแบบนี้ครับทุกคนน้องก็คงจะสุดๆแล้วนะครับน้องถึงได้ออกมาพูดแบบนี้ครับทุกคนเนาะคือซึ่งเราเนี่ยอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆครับแล้วก็บอกต้องบอกว่า คือค่อนข้างที่จะเข้าใจนะครับสำหรับพ่อเอกแม่หน่อยเนาะคือทุกคนเอาแบบนี้ดีกว่าถ้าไม่เจอดราม่ากับตัวทุกคนไม่รู้นะขนาดอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเคยเจอดราม่าเคยเจออ่าคนมาถล่มเนี่ยแค่คอมเมนต์คอมเมนต์เดียวนะทุกคนเรายังแบบว่าคิดมาก นะครับเรายังคิดมากเลยอ่ะคือตั้งแต่ตอนที่อุ้มอิ่มเริ่มทำโซเชียลใหม่ๆนะครับอุ้มอิ่มเจอดราม่าเรายังรู้สึกท้อแท้จิตใจเลยอ่ะอันนี้พ่อเอกแม่หน่อยครับที่เขาเพิ่งมาทำโซเชียลได้ไม่ คือเพิ่งครบปีอ่ะอาจจะไม่ยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับเขาเจอดราเขาไม่ค่อยได้เจอข้อความหรือว่าถ้อยคำที่รุนแรงอะไรมากแต่ทีเนี้ยนะครับพอเขาได้มาเจอแล้วเนี่ยเราก็เลยรู้สึกว่า พ่อเอกกับแม่หน่อยต้องยังต้องปรับคือยังยังต้องแบบทำความเข้าใจกับโซเชียลนะครับ อีกครับทุกคนอันเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอิมมองว่าเราเนี่ยเข้าไปส่งกำลังใจให้กับทางด้านอุ๋งอิ๋งและก็ครอบครัวกันเยอะๆครับทุกคนวันนี้เห็นน้องแบบ เราไม่เคยเห็นอุ๋งอิ๋งเป็นแบบนี้นะคือเข้าใจแหละครับทุกคนเข้าใจน้องว่าหนึ่งเลยถ้าเรื่องครอบครัวอุ๋งอิ๋งหรือเด็กผู้หญิงคนนี้น้องสู้ สู้สุดใจทุกคนนึกออกไหมน้องน้องมีนิสัยเหมือนอุ้มอิ่มเลยบอกแบบนี้ครับเป็นคนใจเย็นนะเป็นคนที่พยายามปล่อยวางอะไรกับทุกอย่างปล่อยวางอะไรกับทุกสิ่งนะครับแต่ต้องบอกแบบนี้ถ้าเจอกับครอบครัวของตัวเอง เราก็จะไม่ทนเหมือนกันครับถ้าใครมาด่าแม่เราอุ้มอิ่มด่ากลับแน่นอนถ้าใครมาด่าพ่อเราอุ้มอิ่มด่ากลับแล้วก็สวนกลับแน่นอนครับทุกคนและไม่ปล่อยเอาไว้แน่เห็นอุ้มอิ่มแบบว่าเงียบๆแบบนี้เนาะถ้ามีคนเข้ามาด่าพ่อกับแม่อุ้มอิ่มเนาะ คือเจอแน่นอนเจอกันเลยนะครับเนาะก็ค่อนข้างที่จะมีนิสัยเหมือนอุ๋งอิ๋งตรงนี้ตรงนึงครับอย่าคิดว่าคนที่เขาเงียบมาตลอดนะครับเขาจะ วันหนึ่งแล้วเขาจะไม่พูดอะไรเลยนะครับทุกคนเพราะถ้ามันเหลืออดจริงๆนะครับเขาก็ต้องออกมาพูดนะอันนี้คือเข้าใจอุ๋งอิ๋งมากๆแล้วก็ส่งกำลังใจครับไปให้ลูกสาวนะต้องบอกได้ว่าน้องเนี่ยเป็นคนที่ วุฒิภาวะสูงกว่าผู้ใหญ่บางคนอีกนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งมีความอดทนมีความอดกลั้น นะครับถ้าไม่ถึงที่สุดเนี่ยน้อง นะครับไม่ออกมาพูดแน่นอนน้องไม่ออกมาปกป้องครอบครัวแน่นอนทุกคนก็เคยเห็นมาแล้วนะครับว่าอุ๋งอิ๋งปกป้องครอบครัวขนาดไหนนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นคนมีหัวใจครับทุกคนเป็นคนมีหัวใจแล้วก็เป็นคนที่รัก เอฟ ซี แฟนคลับนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยน้องก็พูดแล้วว่าคนที่มาป่วนเนี่ยไม่ใช่แฟนคลับแน่นอนคนที่มาป่วนเนี่ยไม่ต้องมาดูแล้วอะไรแบบนี้ครับทุกคนเพราะ ไม่ได้มาสร้างความสุขให้กับเขาเลยนะครับ ไม่ได้มาสร้างความเขาเรียกว่าอะไรสร้างความสุขอะไรให้กับเขาเลยนะครับ คือไม่มีประโยชน์อะทุกคนนึกออกไหมคนที่มาปั่นป่วน คนที่มาคอยต่อว่าคนรอบข้างน้องอะไรแบบนี้ครับทุกคนพอได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเนาะวันนี้เราไม่ได้ดูคลิปน้องจากพ่อเอกเลยวันนี้อุ้มอิ้มโกรธมากนะครับ กับคนที่ไปดราม่าพ่อเอกนะ เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าเราไม่ได้เห็นแบบ คลิปพ่อเอกเลยอะนะครับ ปกติเราจะได้เห็นแบบว่าอุ๋งอิ๋งแบบในในช่องพ่อกับแม่ใช่ไหมครับ แต่ทีเนี้ยอ่ะวันนี้พ่อเอกก็น่าจะโดนผลกระทบจากโซเชียลจากดราม่าพวกนี้แหละ ก็เลยทำให้เราแบบว่านะทุกคนวันนี้ก็เลยไม่ได้ดูคลิปน้องนั่นเองนะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนาะอุ้มอิมก็อยากจะมาพูดเจตนารมณ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยให้กับคนที่ชอบมาปั่นป่วนได้ฟังแล้วกันเนาะทุกคนก็เข้ามาฟังกันว่าน้องคิดเห็นยังไง กับเรื่องที่เกิดขึ้นว่าน้องรู้สึกยังไงกับเรื่องที่เกิดขึ้น น้องก็มีหัวจิตหัวใจนะครับทุกคนน้องก็เป็นคนที่มีความรู้สึกเป็นศิลปินคนหนึ่งที่มีความรู้สึกนะครับ น้องทำถูกแล้วเนาะที่ออกมาปกป้องครอบครัวของตัวเองนะครับ อันนี้ตอนนี้คือต้องบอกว่าอุ๋งอิ๋งดังมากนะครับ น้องดังกว่าดาราอีกนะครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเราเราคิดว่าคนเนี่ยจับจ้องอยู่แล้วกับคนรอบข้างของน้องนะครับ ก็นะเราเราอ่าอยากให้น้องนะครับ คือต่อไปนี้เนาะถ้ามีประเด็นดราม่าอะไรอีกไม่อยากให้น้องสนใจก็คือแบบเอาแบบนี้แหละนานๆทีนึงออกมาพูดอะไรแบบนี้เนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะอ่ะวันนี้เราก็เห็นบรรยากาศนะครับพี่แองจี้แต่งหน้าให้กับอุ๋งอิ๋งเนาะวันนี้ได้ดูคลิปน้องจากพี่แองจี้ก็แล้วกันนะครับเนาะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากทุกคนนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ